นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองห้าเป็นประธานเปิดกิจกรรมการอนุรักษ์ฟื้นฟูปรับภูมิทัศน์และเพิ่มพื้นที่สีเขียวรอบๆคลองห้าคณะกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภาประชุมร่วมคณะผู้บริหารสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยว่าด้วยเรื่องเทคโนโลยีสาหร่ายนายอำเภอสามโคกเป็นประธานฝึกอบรมโครงการลดกลุ่มเสี่ยงนอกสถานศึกษาต้านภัยยาเสพติดติดตามรายละเอียดข่าวจากทีมข่าว LC News ทาง LC Cable TV
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานี ทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 24 พบกันประจำวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2557 มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมปรับภูมิทัศน์ อนุรักษ์และฟื้นฟู บริเวณรอบแหล่งน้ำ ตามโครงการ คลองสะอาด ใจเติมใจ ภายใต้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว เมื่อเวลา 18:30 น.ของวันนี้ ที่บริเวณสำนักงานอบต.คลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นายธงชัย นนทนาคร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง 5 เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมการอนุรักษ์ฟื้นฟู ปรับภูมิทัศน์และเพิ่มพื้นที่สีเขียว รอบแหล่งน้ำ ตามโครงการคลองสะอาด ใจเติมใจ ภายใต้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว และมอบป้ายร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ฟื้นฟู ปีงบประมาณ พ.ศ. 2557 แก่ชุมชนหมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 16 ซึ่งมีผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมข้าราชการและประชาชนตำบลคลอง 5 และนักโทษชาย 35 คน พร้อมเจ้าหน้าที่จากทัณฑสถานวัยหนุ่มกลาง คลอง 6 จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นหน่วยงานของกรมราชทัณฑ์มาร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ฟื้นฟูในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน นายธงชัย นนทนาคร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองห้าได้กล่าวขอบคุณผู้ที่มาร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ฟื้นฟู ปรับภูมิทัศน์และเพิ่มพื้นที่สีเขียวรอบแหล่งน้ำตามโครงการคลองสะอาดใจเติมใจ ภายใต้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวตำบลคลองห้าจังหวัดปทุมธานีในปีงบประมาณปีนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมให้สภาพแวดล้อมริมคลองห้าในพื้นที่ตำบลคลองห้ามีความสะอาดสวยงามและร่มรื่นจากเงาต้นไม้ ทั้งนี้ผู้ร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันดำเนินการปรับภูมิทัศน์ด้วยการทำความสะอาดเก็บเศษขยะเก็บกิ่งไม้และเศษวัสดุรวมทั้งการปลูกต้นไม้การตัดแต่งและประดับตกแต่งต้นไม้ในพื้นที่ริมคลองปรับภูมิทัศน์และเพิ่มพื้นที่สีเขียวตามโครงการดังกล่าวมาต่อกันที่ข่าวที่2นะครับ คณะกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภา ประชุมร่วมคณะผู้บริหารสถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ว่าด้วยเรื่องเทคโนโลยีสาหร่าย ณ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เทคโนธานี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมกวท. ชั้น 8 สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เทคโนธานี ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ดร.อนุชา เล็กสกุลดิลก รองผู้ว่าการบริหารสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยพร้อมคณะ และนายวิบูลย์ คูหิรัญ ประธานคณะกรรมาธิการร่วมกันจัดประชุมเกี่ยวกับเทคโนโลยีสาหร่ายหนึ่งในผลงานวิจัยเด่น ซึ่งจะก่อให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์จากทรัพยากรที่มีในประเทศไทย ดร.อาภารัตน์ มหาขันธ์ ผู้เชี่ยวชาญวิจัยฝ่ายวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าว LC News ว่า ทางทีมงานวิจัยได้ค้นพบสายพันธุ์สาหร่ายน้ำจืดขนาดเล็กที่มีศักยภาพสามารถผลิตน้ำมันได้ 20-30% ของน้ำหนักแห้ง และยังได้เก็บตัวอย่างสายพันธุ์สาหร่ายไว้อีกหลายชนิดจากทั่วประเทศโดยจะมุ่งเน้นเพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านเกษตร อุตสาหกรรม พลังงาน และสิ่งแวดล้อม และได้สร้างระบบนำร่องผลิตน้ำมันจากสาหร่ายขนาดเล็กในบ่อขนาด 100,000 ลิตร ณ เทคโนธานีแห่งนี้ ความสำเร็จดังกล่าวได้รับการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ในโครงการผลิตน้ำมันจากสาหร่ายเพื่อการจำหน่ายทางการค้า และทางเจ้าหน้าที่ของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเทคโนธานี ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ยังได้พาทีมงานผู้สื่อข่าว LC Cable TV ไปชมห้องวิจัยและเก็บสายพันธุ์สาหร่ายนานาชนิด ซึ่งบรรจุไว้ในหลอดทดลอง นอกจากนี้ยังได้พาไปชมบ่อเลี้ยงสาหร่ายขนาดใหญ่ในสถาบันวิจัยที่ผ่านมา และข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับ นายอำเภอสามโคกเป็นประธานการฝึกอบรมโครงการลดกลุ่มเสี่ยงนอกสถานศึกษาต้านภัยยาเสพติด หลักสูตรเยาวชนอาสารักษาดินแดน ณ วัดโบสถ์ ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มีเยาวชนเข้ามาฝึกอบรมเป็นจำนวนมากครับ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้ ณ วัดโบสถ์ ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี นายเมธาทวีกุลกิจชัย นายอำเภอสามโคก ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีฝึกอบรมตามโครงการลดกลุ่มเสี่ยงนอกสถานศึกษา ต้านภัยยาเสพติด หลักสูตรเยาวชนอาสารักษาดินแดน มีเป้าหมายเพื่อนำเยาวชนนอกสถานศึกษา เน้นกลุ่มอายุ 13-20 ปีที่มีความเสี่ยงต่อปัญหายาเสพติด เข้ารับการฝึกอบรมระยะเวลา 3 วัน 2 คืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างระเบียบวินัย ปรับทัศนคติให้เกิดทักษะในการแก้ไขปัญหา และเป็นแนวร่วมเยาวชนอาสาช่วยเหลือฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่อื่นๆ ในการบริการสังคมและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะ ภายใต้แนวคิด เปลี่ยนเยาวชนให้เป็นพลังสร้างสรรค์สังคมต่อไป สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากเยาวชน และประชาชนที่สนใจเข้ามาฝึกอบรมเป็นจำนวนมาก รวมทั้งหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนอย่างกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดปทุมธานี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานี องค์การบริหารส่วนตำบลบางกระบือ และได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากท่านเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี และนี่คือข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ช่อง 24 นะครับ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ก็เป็น 2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.